สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารีวิวเป็นกระโปรงผ้าเกาหลีขนาดยาวนะคะ จะเป็นทรง เอ ค่ะ ผ่าหน้านะคะ จะผ่าทางด้านขาข้างซ้ายนะคะ เวลาสวมใส่นะคะ ผ่าตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมานะคะ ประมาณ ครึ่งหน้าแข้งนะคะ แล้วก็เขาจะ รีดเพชรตรงรอยที่ผ่าลงมาเป็นรูปโบนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดชัดๆอีกทีนะคะ ทั้งสามตัวนี้นะคะจะเป็นทรง ลายเนื้อผ้าเหมือนกันนะคะ ตัวแรกจะเป็นสีชมพูนมค่ะ ตัวที่สองเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลปานกลางนะคะ ไม่ถึงกับเข้มแล้วก็อ่อนเหมือนสีครีมนะคะ ตัวที่สามเป็นสีเทาอ่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ด้านหลังไม่เหมือนกับด้านหน้านะคะ เพราะว่าจะผ่าแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะคะ ความยาวค่ะ เมื่อใส่แล้วนะคะ วัดจากด้านข้างนะคะ ขอบเอวจนถึงปลายกระโปรงจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะคุณลูกค้า ก็จะอยู่ที่ ข้อเท้าพอดีนะคะ ตัวเอวก็จะเป็นฟรีไซส์เหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ สามารถยืดได้ถึง สามสิบหก นิ้วสูงสุดเลยค่ะ จริงๆแล้วรุ่นนี้จะยืดได้ถึง สี่สิบ นิ้วค่ะคุณลูกค้า แต่แม่ค้าจะให้ที่ สามสิบหก กำลังใส่สบายไม่ฟิตสะโพกมากนักนะคะ ตัวสะโพกก็ยืดหยุ่นเหมือนกันค่ะ ยืดได้ถึง สี่สิบ นิ้วค่ะสะโพกนะคะ รอบเอว ยืดได้สูงสุดถึง สามสิบหก นิ้วนะคะคุณลูกค้า ทั้งสามสีเลยค่ะ ตัวลายถ้าซูมใกล้ๆนะคะ ก็จะ คล้ายๆกับลายกุหลาบนะคะ เขาก็จะทำเป็นตรงนี้นะคะ จนถึงด้านล่างค่ะ ตรงที่ผ่านะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนสวยค่ะ ค่ะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาอ่อนค่ะ สวยทั้งสามสีนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ ในส่วนของสีชมพูนมนะคะ ก็จะเข้ากับเสื้อผ้า ค่อนข้างจะต้องเลือกนิดนึงนะคะ ส่วนสีน้ำตาลอ่อนและสีเทา สองสีนี้ก็จะเป็นสีเบสิกค่ะ เข้าเสื้อผ้าง่ายหน่อยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าออกงานเป็นชุด อย่างเช่นเสื้อคุณลูกค้าสีประมาณชมพูกะปิอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำให้ลูกค้าติดตู้ไว้ก็คือสีชมพูนมนะคะ เพราะเวลาใส่เป็นชุด ก็จะเข้าเซตนะคะ เป็นสีสีเดียวกันทั้งเสื้อทั้งกระโปรงเลยค่ะ อย่างเช่นเสื้อผ้าใยสับปะรดนะคะ ก็จะมีโทนสีประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าใส่ออกงานนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะทำเป็นขอบแบบนี้นะคะ ตัวเอวจะอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ตัวยางยืดนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีมากนะคะ ใส่สบายจริงๆค่ะ แล้วก็เขาจะทำเป็นด้านหลังไม่เหมือนด้านหน้านะคะ ตีเกล็ดตรงนี้ลงไปนะคะ ประมาณว่าด้านหลังเป็นสามชิ้นนะคะ คุณลูกค้า ไม่ผ่าเหมือนด้านหน้านะคะ ตัวนี้แม่ค้าก็แนะนำอีกอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าทรงสวยค่ะ เดินคล่องดีนะคะ ผ่าด้านหน้านิดนึงค่ะ ค่ะ กระโปรงผ้าเกาหลีนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ที่ใส่สบายๆนะคะ เป็นแบบกระโปรงของผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นทรงสุภาพค่ะ สำหรับสามตัวนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นทรง A นะคะ แต่จะมีเพิ่มมานิดนึงก็คือผ่าด้านหน้ามานะคะ แล้วก็จะแต่งโบตรงจุดที่ผ่าขึ้นไปนะคะ เน้นที่เนื้อผ้าค่ะ เนื้อผ้ายืดหยุ่น สวมใส่สบายนะคะ ตามตัวนะคะ ลูกค้าจะน้ำหนักลงหรือเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ก็ยังสามารถใส่รุ่นนี้ได้อยู่นะคะ เพราะจะไม่ได้ฟิกตายตัวว่าเอวเท่านี้นะคะ แล้วก็มีความทนนะคะ รุ่นนี้ก็คือซื้อตัวหนึ่งก็ใส่ได้นานค่ะ คุ้มค่านะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นเป็นฟรีส่งหรือฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ นะคะ แอดไลน์เป็นเบอร์โทร หรือเป็น ไอ ดี นี้นะคะ R O C K T U K T U K ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ